เราต้องแผ่บ่อยแค่ไหนแล้วต้องแผ่อย่างไรแผ่อะไรได้บ้างเนี่ยครับ
แผ่บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณผู้ที่คุยกันเมื่อวันเนี้ย หงุดหงิดเพราะเหตุไรไอ้แผลมัน ตอนสวดอะ หรือคืนที่เขา โอ้ แผลผมด้วยนะแผลให้ฉันด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย มันก็มีอ่ะ
ครับ
มันมีคน อย่าลืมผมนะคะลืมหนูนะคะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็แผ่ไปพิจารณาไป ผลที่ได้ก็คือดูที่แผ่แล้วเนี่ย บางทีเรา จำได้นะเวลาเขากลับมาเราเนี่ย แสดงได้ผลนะ
ครับ เพราะคลื่นที่เราส่งไปเนี่ยมันถึงเขาเปลี่ยนแปลงได้
ถึง ถูกเขาอาจจะฝันเห็นเรา
ครับ
ประมาณนี้ ในความฝัน เราสามารถจะไปแก้ไขชีวิตธุรกิจหรืออะไรเขาได้ในฝัน จริงนะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่จริงจริง นี่คือ ประโยชน์ในการสวดมนต์นะ ประโยชน์ในการ ทน นะ
แค่ว่าก่อนนอนเราบอกหลวงปู่ว่าให้พาไปทำบุญทำงานหน่อยสุดท้ายแล้วที่เหลือก็แล้วแต่หลวงปู่นะครับ
ถูกมันไปเอง
ไปเอง
ไปในสื่อที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราไม่อายอาจัดไม่ได้ต้องอธิษฐานทุกวัน
ครับ
จนกว่าท่านจะ พาไปนั่นแหละ
พาไปครับ
ท่านจะรู้ว่า สมควรถึงเวลายังอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ก็ 2-3 วันบอกท่านก็ครูก็เลิกแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ได้ ไม่มีความอดทนเลยเนี่ย
ครับ ทุกอย่าง
ประมาณนี้
ทุกอย่างต้องต่อเนื่องและใช้ความเพียรความมานะวิริยะทั้งสิ้นครับ
ถูก ไม่ว่าทางโลกและทางธรรมนะ นักธุรกิจมันก็ต้องพิจารณาแล้ว งานทำก็ต้องพิจารณาแล้ว ฝึกกรรมฐานก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้ว บางคนฝึกมารู้กี่ปี เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ครับ
รู้ไปหมดแล้วยกเว้นตัวเอง บางคนเนี่ยโอ้โหตาไปไหนรู้หมดแหละ
ขนาด
เผือกทุกเรื่อง ยกเว้นตัวเอง ประมาณนั้น ไม่รู้ มันไม่ได้อะไรนะพูดถึง มัน ไปอยู่วิเวก มันก็ไม่ได้อะไรหรอก มันเหมือนเดิมมันไม่ได้อะไร น่าเสียดาย มันน่าจะมีรสมันน่าจะ คือวจีเนี่ย มันลดอะไรแล้ว เหลือมโน
ครับ
ที่มโนได้เนี่ยมันก็คิดได้ ตัวมโนนี่สำคัญนะ
ครับ
เปลี่ยนมโนกรรมได้เนี่ยมันสุดยอดนะ
อ๋อ
เพียงเห็นหน้าเนี่ยฝันเห็นข้านะคืนนี้มันยังฝันเลย
ครับ โอ้
เพราะเรานึกจักรพรรดิกับหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่เจริญศรัทธายายนี่นะมันต้องฝันเห็น ผมวันเนี้ยคืนเนี้ย
อ๋อ
กลับไปมันก็ฝันแล้ว
ครับ นี่คือเรียกว่าเปลี่ยนมโนกรรม
ถูก
อืม
เปลี่ยนจากมโนกรรมไม่ดีให้มันดีไง
ครับ
แค่ดูผลงานไง ผลที่เรานึก <laughs> เขาบอกว่าเราแก่แล้วสบายไง
แก่แล้วสบาย
โอ้โหโคตรสบายเลย
ครับ
ไปไหนก็ เพียงแต่นึกเขาก็มาแล้วล่ะ
อืม
อย่างน้อยผีมาก่อนนะ
ครับ
คนมาตาม ฟังทุกวันเนี่ยบางคนน่ะ ก็เหมือนเดิม เห็นหน้ามาอะไรก็เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลง <laughs> หน้าอาจจะใสขึ้นหรือหน้าอาจจะมีความสุขขึ้นเนี่ยก็ยาก
ครับ แต่บางคนก็ฟังทุกวันจริงๆเนี่ยเขาบอกไม่ได้ยินเสียงหลวงตาแล้ว มันเหมือนนอนไม่หลับครับเขาต้องเปิดฟังไว้อย่างเงี้ย
เปิดไว้ก็แล้วหลวงตาก็จะไปแล้วกี่วันเนี่ย เปลี่ยนร่างแล้ว เอาเทปเก่าๆมาฟังกันแล้วกัน
ที่หลวงตาบอกว่าให้เราฝึกและให้เห็นตัวเองนะครับ เราต้องเห็นอะไรในตัวเองบ้างเนี่ย
เห็นความไม่ดีในตัวเองนะ มันขึ้นมาตอนไหน
อ๋อ
มันขึ้นมายังไง
ครับ แล้วพอมันขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเราจะจัดการยังไงถ้าเรายังจัดการตัวเองไม่ได้
โอ้แสดงว่ามันยังอยู่นะทุก
มันมีอยู่นะ
ท่านมีมันยังอยู่นะ
อืม
จะกำจัดมันได้ยังไงให้มันไม่มาเนี่ย
ครับ
สำคัญที่สุดเลยนะ
ครับ
ก็ต้องมันสวด
อ๋อ
มันขึ้นทางโลกเนี่ยมันตัดเลย
ครับ
นี้เขาวิเวกมีกายวิเวกจิตวิเวกกายวิเวกจิตวิเวกได้สบาย
อืมครับ
จิตวิเวกก็ออกมาดู มันจะมีคลื่นอะไรกระทบทางตาหูจมูกเลยนะกายวิเวกก็อยู่ในห้องอยู่ในเต็นท์
ครับ
สลับกันไป โอ้ ไม่กี่ปีเราทำงี้ได้เนี่ย 4-5 ปี อธิษฐานให้ใครก็ได้
ครับ แล้วถ้าหากเรายังต้องเกิดอยู่เราก็ยังต้องมีโลภโกรธหลงมีกิเลสตัณหาอยู่ใช่ไหมครับ
มี
ทีนี้เราจะ balance ตัวนั้นยังไงไม่ให้มัน
มันล้างไม่ได้หรอก
balance คือ
มันไปเอง
ครับให้มันอยู่กลางๆไม่ให้มันเป็นโทษมากหรือให้มันรู้อะครับหลวงตา
ถูก ถ้าฝึกนานๆเนี่ยจิตมันจะเป็นบวก ตาหูจมูกลิ้นกายจะบวก
อ๋อ ครับ
มันไม่แช่นาน มันรู้
ครับ
ไม่รู้ไม่มีหรอก
ครับ
ดีก็รู้ไม่ดีก็รู้มนุษย์เนี่ย
ควบคุมได้
แต่เราจะไปทางไหนนานแค่นี้เอง
อ๋อครับ
ถ้าไปไม่ดีนานก็นานแล้วแหละ
บางทีว่ารู้หมดดีไม่ดีถูกผิดรู้หมดแต่เราควบคุมได้แค่ไหน
รู้ ควบคุมไม่ได้ไง
อ๋อครับ
แสดงว่าสายใยกับกรรมฐาน ยังไม่แน่นเนี่ย
อืม
สายใยกับหลวงปู่สายใยกับพรหมวิหารสายใยกับจักรพรรดิไม่แน่นนะ
ครับ ที่ว่าฐานนะดูตรงนี้นะครับ
ถูกต้องนะ ดูตรงนี้แหละ พอกระทบแล้วมันก็
มันไหลไปนานไหมอ๋อ
ไม่นาน อนาคตมันก็รู้เฉยๆมันก็หายแล้ว
จัดการอารมณ์ได้ไวความรู้สึก
ถูกต้องถูกต้อง ปี๊ดเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆไอ้พวกที่พ่อชอบปี๊ดนะ
ปีดไวปีดเร็ว
ปี๊ดเร็ว <laughs> มันก็จะลดลงเรื่อยๆ
เมื่อก่อนก็พูดไม่คิดพูดทุกอย่างที่คิดเดี๋ยวนี้ก็ควบคุมได้
<laughs> ใช่ ถูก ถูก
ระวังมากขึ้นเนี่ยครับ
ถูก ต้องปิดวาจาพูดให้น้อย คือพยายามอยู่ในกรรมฐานอยู่ในกระลุงปู่เนี่ยสำคัญ
ครับ
มันเป็นฐานมันเป็นสายใหญ่ตุ
เป็นสายใย
ถูก
ครับ
ก็เหมือนเราเรียนหนังสือนะ เราอ่านหนังสือเราเรียนเนี่ย เวลาเรานึกมันก็มี มันก็จำได้อะใช่ไหมล่ะไอ้ ฝึกกรรมฐานเหมือนกันนะ นึกถึงท่าน สวดมนต์ไปแผ่ไป มันก็มากขึ้นมากขึ้นนะ มันก็เริ่มมีฐานแล้ว คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ พูดยังไงก็เป็นได้อย่างนั้นนะ
ครับ
จะว่าง่ายก็ได้นะตัวจะว่ายากก็ใช่นะ
และอย่างการที่การพูดเล่นการพูดเพ้อเจ้อถือว่าเป็นวจีกรรมหรือเปล่า
พูดเพ้อเจ้อพูดอะไรมันจะเกิดความเคยชินในการพูด
ความเคยชิน
ถูก
ครับ
ไม่เล่นมาก มันจะไม่เห็นพวกกันเล่นกันประจำไม่เห็นนะ
มันก็ติดพูดเล่นกันนะครับ
ชิน ชิน ถ้าเจอกันเมื่อไหร่ก็มีการชินเมื่อนั้น
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
นี่ก็เรียกความเคยชิน
ความเคยชิน
ถูก
เราจะลดตัวนี้ลงยังไงหรือเราจะทำยังไงให้เรามันรู้ทันว่าเอ้ยมันต้องเบรกแล้วมันควรต้องหยุดแล้วมันอย่างเงี้ย
ถ้าเราฝึกกันจริงๆนะพวกนี้มันเป็นการคลายเฉยๆใช่
อ๋อคลายอารมณ์ ครับ
ตุ๊ถ้าตุ๊ไปฟังเกจิเขาคุยกันเนี่ยโอ้ ไม่ธรรมดาสนุกนะตุ๊
ครับ
เขามีการ นั่นกันเวอร์ชันเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
อ๋อมีลูกล่อลูกชนมีรับมีส่ง
ถูกแล้ว
ครับ
ประมาณนั่นแหละ ถ้าเราไปฟังเนี่ย ลูกศิษย์ อาจารย์ เวลาไป ลูกศิษย์ใครลูกศิษย์ไปเจอกันเนี่ยโอ้โหหูผึ่งแล้วลูกศิษย์อะ
ครับ ก็เหมือนที่เมื่อก่อนหลวงตาไปหาหลวงตาอ๋อยบ่อย
ประมาณนั่นแหละ
ลูกศิษย์หลวงตาอ๋อยลูกศิษย์
ประมาณนั่นแหละ
อ๋อ ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก ตัด กรรมที่ไม่ดีจากบุคคลที่เราเคย ทำกรรมกับเขาไว้นะครับหลวงตามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
เวลาสวดก็แผ่อันดับแรกนะฮะ พยายามห่างหน่อย ห่างบ่อยๆแล้วก็แผ่บ่อยๆถ้าเราเจอเรามันจะมากกว่า
ครับ
ถ้าเราไม่เจอเรามันก็ยังน้อยหน่อย มีการแผ่ให้เทวดาแผ่ให้พุทธภูมิ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเขาอ่ะ
สวดมนต์ตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับหลวงตาเขาบอกว่ามีความรู้สึกง่วงนอนมากก็เลยนอนสวดแล้วก็กำพระไปแบบนี้เนี่ยไม่ผิดใช่ไหมคะ
โอ้โหเขาก็ทำกันอย่างนั้นน่ะ
ครับ
จิตก็อยู่กับพระไง
เพราะบางครั้ง
ง่วงนอนก็อย่าไปฝืนหลับไปเถอะ
ครับ
ถ้าไม่อยากหลับก็ลืมตาสวดเอา ถ้าลืมตายังหลับอยู่ก็ยืน
ครับ
ถ้ายืนยังหลับอยู่ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะ
เขาบอกบางครั้งมันฝืนตัวเองลุกขึ้นมานั่งไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันก็เลยต้องนอนเนี่ยนะ
นอนนะนอนสวด
ครับ
ทำไงได้ ให้มันเบาๆได้เร็ว ให้จิตมันเบาเร็วๆอะไรประมาณให้จิตมันเพลินก่อนนะ สวดที่ไหนเราให้เพลินที่นั่นนะ
เพลินทุกที่ที่เราสวดไม่ว่าจะสวดนานสวดน้อยสวดมาก
ถูก เพลินนะ แล้วมันก็จะมี option เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มีการสัมผัสมีอะไร มันจะทำให้เราขี้เกียจ ไม่ขี้เกียจ
ตื่นมาสวดมนต์ช่วง 3:30นะครับหลวงตา ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีพลังมีกำลังใจหรือมันสวดแล้วมันรู้สึกว่า ไม่เหมือนเวลาปกติที่สวดนะครับ
ดึกๆมันคลื่นมันวังเวงตก
ครับ
คลื่นมนุษย์ก็น้อย คลื่นมนุษย์เนี่ยมันไม่มีมาก เพราะมนุษย์หลับส่วนใหญ่ตี 3 ตี 2เนี่ย ถึงนอนดึกมันตี 2มันก็นอนแล้วละคนแต่มันมีน้อยที่มันนอน6 โมงอ่ะ คลื่นมันวิเวกคลื่น แล้วคนฝึกกรรมฐานพวกที่ชอบฤทธิ์พวกที่ไม่เกิดก็จะเอาช่วงนี้แหละฮะ เขาจะนอนกลางวันนอนกลางวันหรือนอนหัวค่ำ ไปตื่นตี 3 ตี 3 6 โมงไปถึง7 โมง ยืนเดินนั่งนอน ถ้าทำได้เนี่ย ไม่กี่ปีฮะ นี่แสดงว่าเร่งเลยนะเนี่ย
ครับ
เร่งจริงๆนะ
อย่างฝึกสวดจักรพรรดิหรือในศาลหลวงปู่หลวงตานะครับ เราต้องควรเดินจงกรมมากน้อยแค่ไหนและการเดินจงกรมเราต้อง
มันคำว่าเดินจงกรมคือเปลี่ยนไอ้เยียบทนะ
กำหนดอะไรยังไง
นั่ง นั่งนานเนี่ยมันก็มันทำให้ พวกตึงพวกอะไรเนี่ยแต่ถ้าลุกขึ้นแล้วแล้วก็เดินไปเดินมาก็ตรวจไปด้วยเนี่ยทำให้
ครับ
มันคลาย ยืนเดินนั่งนอนน่ะ
ครับ
ประมาณนั้นน่ะ อิริยาบถ ตรงเนี้ย ถ้าจดจ่ออยู่ในกรรมฐานเนี่ยพวกนี้ จะไวฮะ
ครับ
ไว
ก็เหมือนครูบาอาจารย์ท่านคิดพิจารณามาอย่างดีแล้วมันต้องยืนเดินนั่งนอนถ้านั่งอย่างเดียวนานไปมันก็มีโทษต่อธาตุขันธ์
มันก็ทำให้ โรคเกิดได้ปวดขา
ครับ อ๋อ
โรคปวดขาโรคพวกนี้มันเป็นแล้วมันเสียเวลา
ครับ เสียเวลา
ในการหมอนวด ให้มัน
<laughs>
เส้นมันตึง
อ๋อ
ต้องดึงออกนะ
ครับ
เพราะนั่งนานนะ
อืมบางคนคิดว่านั่งนานแล้วดีครับ
ไม่ใช่ดี คนที่นั่งนานได้คือคนที่ควบคุมธาตุทั้งสี่ได้แล้ว
คือไม่สะเทือนแล้ว
ไม่นะพอนั่งฟึบหลับมันก็นิ่งไปพอลุกขึ้นมันก็ปกติ
ครับ
คือควบคุมธาตุทั้งสี่ได้แล้ว
ครับ เพราะทุกอย่างมันต้องพอดีพอดีกันทั้งหมด
ใช่
เหมือนกินอาหารมันต้องให้ครบห้าหมู่
ถูก
อะไรมากไปอย่างเดียวไปมันก็เลยเป็นโทษนะครับ
คนส่วนใหญ่อะ ไม่ได้คิด ไกล คิดใกล้ๆใช่เขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยอนาคตตอนอายุมากหรือชาติข้างหน้าเนี่ยจะไปยังไง
แต่ว่า สุขปัจจุบันว่านะครับ ครับ อืม
เขาไม่ได้คิด แต่หลวงพ่อท่านบอกให้คิด เพราะเองต้องตายแน่นอนนะเองตายแล้วเองไปไหน ตอนเองแก่เองจะอยู่ยังไง
ครับ
เองจะเลี้ยงชีวิตยังไง
ครับ
เองมาฝึกกรรมฐานเนี่ยพอจะเลี้ยงชีวิตเองได้ไหม
อ๋อ
ถ้ายังพิจารณาขาดเองก็ต้องรีบทำแล้ว
ครับ
เพราะวันหนึ่งมัน24ชั่วโมงเท่ากัน มนุษย์เนี่ย24ชั่วโมงเท่ากัน แต่การบันทึกไม่เท่ากัน ใช่ไหมล่ะ ไม่เท่ากันอย่ามัวแต่โอเอโอเอไม่ได้หรอกมันแก่ลงทุกวันโดยเฉพาะยุคนี้ถ้าเป็นโรคแล้วก็ ถ้าเองไม่มีกำลังจิตแล้วนะเองตายแน่นอนนะ
ครับ
ควบคุมมันไม่ได้แน่นอนนะ
อ๋อ
เองจะปวด100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าเองฝึกเนี่ย
ครับ
เองก็ทนได้นะท่านบอก เล็กๆน้อยๆก็ทนได้นะ
ครับ คือหลายคนก็ใช้ชีวิตมาปกติดีแต่พอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคขึ้นมาปุ๊บนะครับ
<laughs> ตกไปครึ่งหนึ่ง
กำลังใจนี่ฮวบไปเลยนะครับ
ใช่ ต้องรีบไปหาหมอแล้วบางคน
อืม ตัวกำลังใจที่มันตกไปเนี่ยมันก็ไปทำให้โรคที่เป็นอยู่มันเพิ่มขึ้นอีกนะครับหลวงตา
ถูกต้องครับ
มันเป็นกังวลอย่างเงี้ย
ถูก ตัวกังวลเท่ากับ เอาอาหารให้โลกมากิน
เสริม
ใช่ ตายเร็วกว่าเก่าอีก
อ๋อครับ แต่โรคทุกอย่างมันสามารถหนักเป็นเบาหรือเบาแล้วมันหายได้จากการฝึกกรรมฐานหรือสวดมนต์
จิตฮะ
จิต
เพราะจิตเราควบคุมมันอยู่ธาตุทั้งสี่
ครับ
คนที่มีฤทธิ์จริงๆเนี่ยเขาไม่เป็นโรคนะจุก พระโมคคัลลาโดนทุบก็ยัง กลับมาเหมือนเดิมได้เพราะฤทธิ์เนี่ย แต่ท่านต้องไปเพราะกรรม มาดูกรรมแล้วก็
ครับ
ยังใครอะองค์สุดท้ายอะ บุปผาพุทธเจ้าอะ พระอานนท์เวลา ท่านเสียชีวิตท่านยังเผา ตัวท่านเอง เผาไป ทิ้งสองเมืองเลย ดังนั้นมันจะแย่งกันนะ นี่คือพุทธศาสตร์ มันมีจริงนะทุก ที่ท่าน นั่นมีจริงนะ มันพิสูจน์ได้ทุกเรื่องแหละ เพราะพลังงานเนี่ยไม่สูญหายไปจากโลก ทุกขี้ไว้ที่ไหนในโลกเนี่ยตั้งแต่อดีตเนี่ยทุกสามารถจะฝึกดูได้
ครับ
ทุกไปไหนทุกคนมีคนรู้เอ้ยแถวนี้กูขี้มาแล้วเนี่ย จริง
ครับ
เรื่องจริง พลังงานไม่สูญไปจากโลก
ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนหน้าตา จิตอันเดิม เปลี่ยนเพียงหน้าตาอยากหล่อก็ต้องอารมณ์ดีหน่อยนะ อารมณ์ไม่ดี ชาติข้างหน้าก็อาจจะ ปากเบี้ยวอะไรก็ได้ ตาเหล่ก็ได้ เพราะอารมณ์ไม่ดีไง ประมาณนั้นแหละต้องไม่ดูกรรมของคนนะ นี่ไอ้คนนี้มันลักษณะนี่ในอดีตมันทำอะไรมันก็จะมีความรู้สึก ความรู้สึกมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ความรู้สึกของเรามันมีแต่ทางโลก นี่ถ้าเราเปลี่ยนความรู้สึกทางโลกมาอยู่ทางธรรมเนี่ย ตัวลองคิดดูเนี่ย ในอนาคตตัวก็รู้ทั้งโลกทั้งธรรมสองทาง
ครับ
รู้โลกรู้ธรรมนี่คนเรียนทางโลกมากเนี่ยรู้ธรรมมันรู้ไหม ไม่รู้ ก็ไม่ต้องเรียนหนังสือไงมา ฝึกธรรมะเนี่ย ไม่รู้โลกให้มันรู้ไปกี่
ครับ
<laughs> ใช่ไหม รู้ธรรมรู้โลกนะแต่รู้โลกไม่รู้ธรรม แค่นี้ก็ พอจะเข้าใจแล้วล่ะแต่มันฝึกไม่ได้แค่นี้เอง เพราะอะไรอ่ะ เพราะเราขี้เกียจไง เพราะเราติดวัตถุไง กลัว กลัวกลัวทุกอย่างในโลกนี้ <laughs> ไม่เห็นในงานวันเกิดหลวงตานะ ร้านค้าเต็มไปหมดเลย ทุกคนเรามองแล้วโอ้ ทุกคนต้องการอะไร ต้องการทรัพย์ฮะ ต้องการทรัพย์ฮะ ใช่ไหม เอามาทำไมอ่ะ ที่จริงมนุษย์นี่ไม่มีอะไรมากนะ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนะ สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเอาไปทำนะ บางทีมันไม่100%นะ ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ ตัวกรรมฐานเนี่ย มันสมบูรณ์ที่สุดเลย ในเรื่องของ พุทธศาสนา ทานมันเป็น1 ใน 10แค่นี้เอง แต่สวดมนต์ภาวนาเนี่ยมัน10นะ10 20 ถึง 30นะ มันตัวเข้าไปถึงศีลสมาธิและปัญญานู่นนะตัวเนี้ย
ครับ
ไอ้ตัวทานมันก็ทานอยู่งั้นน่ะ คิดอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ คิดไม่ออก กลัว แก่มาแล้ว มีใครเลี้ยง คือความศรัทธา มีน้อยฮะ ความศรัทธา มีน้อยน้อยมากเลย ถ้าเจ้าประโยชน์จริงๆนะ ประโยชน์กับตัวเอง ทุกวันเนี่ย หลายปีก็มีประโยชน์กับคนอื่นด้วย ประโยชน์กับวิญญาณประโยชน์กับมนุษย์ แค่เขาเห็นรูปเรารูปกายเราเขาก็มีความสุขแล้วล่ะ ประโยชน์ไหม
ครับ
นะคือประโยชน์เขามองแล้วดีอ่ะมีประโยชน์ไหม แค่นี้ก็โอ้โห มันไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเพียงแต่นั่งสวดมนต์นะ ข้าวก็มีกินทุกวันนะ
ครับ
มีที่อยู่มีอาหารดิ้นรนอะไร นะมนุษย์ไม่ได้มีอะไร มีสมบัติเยอะมันเข้าไปไม่ได้นะ <laughs> มีไม่มีก็ตายหมดแหละเอาไปไม่ได้ เผลอๆก่อนตาย ไปติดในวัตถุอีก ไปเฝ้าวัตถุอีกอ่ะ เฝ้ารถมั่งเฝ้ากระโปรงยังมีนะตุ เฝ้ารองเท้ายังมีตายแล้ว นึกถึง <laughs> น่าเอ็นดู
ครับ
ช่วยไม่ได้ไง <laughs> ช่วยเราตัวเองได้จะไปช่วยคนอื่น <laughs> บอกแล้วไม่ทำ
ครับ
ช่วยอะไรไม่ได้ไง ที่ก็มีนะใช่ไหมที่มี โอ้ถ้าเป็นหลวงตาเนี่ย กูยึดตลอดชีวิตแล้วไม่ทำอะไรแล้ว เขามีข้าวไปกินทุกวันนะ กินนอนสวดมนต์ทุกวันไม่ต้องไปกังวลเขาชวนไปไหนไม่ไป มาไปก็หาเรื่องเปล่าๆใช่ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสเนี่ยบันทึกตลอดนะ ยกเว้นคนไปแล้วมีประโยชน์ แล้วก็แผ่ไปสวดไปพิจารณาไปโน่นที่มีประโยชน์ อันนี้มันไปเที่ยว คนนะ เฮ้ยไม่เคยมาเนี่ยเที่ยวไอ้นู่นนี่นั่นประมาณนี้ <laughs> ลองพิจารณาแต่ละวันเนี่ยไปเนี่ยได้แล้วมั้ง พอไปถึงก็ได้สวดตอนนั้นได้สวดอยู่ สัมผัสนู่นสัมผัสนี่เล็กน้อยพอเลิกสวดก็ไปแล้วเรื่องอื่นแล้ว ตัวว่าไหม
ครับ คือคลื่นไม่ได้ต่อไป
ไม่ต่อ
ครับ
ไม่ต่อถ้าอยู่ในวัดต่อ เพราะมันจดจ่ออยู่ กูจะหนีกันไปออกจากห้องก็ไม่ได้เพราะอธิษฐานไว้แล้ว จำเป็นต้องสวดจำเป็นต้องนอน
ครับ
วันไหนขี้เกียจกูก็นอนทั้งวัน มันก็มีอย่างเงี้ย แต่มันอยู่ได้อ่ะ มันก็เก่งแล้ว ไม่เป็นภัยกับตัวเขาเองนะ วจีกรรมกายกรรมไม่มีมีมโนกรรมมั่ง <laughs> อาจจะคิดไปมั่งใช่ไหมล่ะ โอ้มันคิดมากไม่ได้หรอก มันต้องสวดมั่งมันต้องแผ่มั่งแหละ
ถ้าเกิดว่าอธิษฐานจิตให้ชาติหน้าได้เกิดมาเป็นผู้ชายแล้วบวชตลอดชีวิตนะครับเขาบอกว่าชาตินี้หนูต้องทำอย่างไรให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริง
อธิษฐาน แล้วไม่ทำมันก็ไม่ได้หรอก การจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมันต้องไปพรหม ต้องขึ้นพรหม เพราะชั้นพรหมมันชั้นที่ไม่มีเพศ พอลงมาจากพรหมมันกำหนดได้จะกินผู้หญิงผู้ชาย ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ละเอียด ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่รำคาญ ผัวด่าก็ไม่รำคาญ เมียบ่นก็ไม่รำคาญ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียง มันก็อยู่กับตัวพรหมวิหารนะทุ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตัวสำคัญเลยกูก็วางเฉยอะ ก็อยู่ได้ จะไปแก้ไขคนอื่นได้ไหมไม่ได้ แต่ทำให้เราสบายได้ ทำให้คนอื่นสบายได้ไหมไม่ได้ ทำให้คนสงบไม่ได้ แต่ทำให้เรา สบายได้ทำได้ เห็นต้องยากเลย แก่มาก็ไปอยู่แบบสบายๆไง อยากจะทำก็ได้ไม่อยากทำก็ได้ นั่งก็มีที่แล้วไง เชื่อไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ถ้าเชื่อก็รีบทำซะ